สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ลงทงลงทาหากินหาอยากกันเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าไป ยายลงทงลงทาหากินหาอยากขะเบิงสิหมานบ่ น้ำมันบกหรือยัง พี่น้องหมองยายหา ไปไปเบิงเด้อจ้าเด้อไปหลุนเบิง สิหมานบ่น้องหลุนเบิง มื้อนี้ตาทองเราก็เจ็บ หลังคือเก่าเนาะจ้าหักสู้ ชีวิตบ่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปเนาะจ้าเนาะ ถ้าเบิ่งเจ็บหน้าเอิกอย่างเงี้ยวะ หักสู้ถ้าเบิ่งมันโบกบ่ตัวสิใหญ่ อืม อืมลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ สิหมานบ่ อืม อืม มันโบกแล้วพี่น้องโบกหมดแล้วนี่ โบกหมดแล้วนี่ เอามันสิหมานบ่ให้หมานหมานนี่เด้อเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ อยู่ในไงบ่ นั่นดิไม่หยังนี่ นี่ไม่เท่า นั่นอุ้ย
ของตะเก่า
ตะเก่าว่าแต่ไงกูพี่น้อง บ่มานบ่มันจะท้องไปหาไปเรื่อยๆเท่า ลาหมอบจะคออยู่ มันมีมือหมานมือบ่หมานจนน้องพี่น้องเนาะ ตัวเท้า ตอมลงมาแน่ อืมกา มันขาบหยังผู้เฒ่า ขาวขาว ขาบไข่บ่ มันหยังเฒ่า กบสิ ฮะ โอ้ย คนเราว่าจะไงกบ ตกใจหมด อืม เฮ้ย พี่น้องโอ้ย หาจนว่างานนั่นก็บ่พอพ่อโตมางานใหม่อีกเด้อจ้าเด้อ อืม โอ้มันบ่ตอบบ่น้ำบกแล้วเนาะเฒ่า ไม่หยังละเฒ่านั่นนั่นเฒ่านั่นนั่นนั่นนี่นี่พี่น้องมันอยู่ใต้เพื่อง นั่นนั่นนี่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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นั่นเป่า ดหมานหมานจอย เออเฒ่าเออ
ตัวใหญ่ๆงามๆ
ตัวใหญ่ๆงามๆกำลังสิดุดเนาะเฒ่า โอ้ นี่พี่น้องมาแล้วตัวแรกแหกหมาน นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่หมานหมานเอิ่นกันมาด้วยจ้าไม่ยังเขา
ปาน ของปานบางไงเลยพี่น้อง
เออดีดินดินดีดีดินดินหือ
เอาถุงขาดเพิ่น
นี่ นะ โอ้ย่างก็ไม่ได้เอามา โอ้หลงพี่น้องหลง ได้ถึงทงขาดเพิ่นว่ะ อุ้ยหมานหมาน
แต่ตัวเดียวกับเคี้ยวได้ที่เราล่ะพี่น้อง
<laughs> ไป อุ้ยหมานหมานแล้วจ้า มัน นี่นี่เออบัดสิหมานกับบินมากขึ้นนกเจ้าเนาะเฒ่า หนึ่งก็ บางหนึ่งเขาแม่นเก้าบ่ถือ
เก้ามันดัง
แต่เก้ามันจะก๊อกเลยเนาะเฒ่าเออ พี่น้องเออ หาไปเรื่อยๆ สิมาอีกบ่น้องพี่น้องเนาะ เหยียดท่านบ่พึบลงน้ำบ่พึบพึบโอ้ย พี่น้องบ่ท่านซ้ำ เฮ้ยสิได้บ่เนาะ ไปรุ่นมึง นั่น พี่น้องเขียดนี่ โอ้ยตัวงามเนาะเฒ่า
ใหญ่ๆเลย
เออเออมาอีกแล้ว <laughs> ยายมาพอเขียดยายพอบ่ได้เรื่องนี้มองนี้เลยนี่เออ เห็นบ่มันดูดอยู่งี้อยู่ท่านบ่
บ่เห็นแล้ว
บ่เห็นจับโอ้ย
ข่อยแนมเองของ
นะโอ้ย น้ามันมาทางผีเออมันดูดนี่นี่มาทางผีบ่ทางผีไหมเฒ่าเออบ่ทันทาง
ทางใดก็ขัดหาแต่บ่เห็นดอก
ติดตามหมออีกมาเฒ่า มางานใหม่อยู่ เนี่ย ยายจะหาซอยตะทองก่อน ยายพ่อเคลียร์ดิเออ
ปวกนี่แม่นบ่
เออ เฮ็ดทันบ่เนาะมิเถอะ หลุดไปทางไหนเนาะ
บ่เห็นฮอด
โอ้ย ยายพ่อยายคุมบ่ทัน
เนี่ย เดี๋ยวมันสิไปมันได้
จักแล้ว ปล่อยไปเถอะ มีตัวใดบ่ได้เลย บ่ทันเราสิคุมทันอยู่ยายตีบ่ทัน ลงอีละตัวหนึ่ง
เนาะบาด
พี่น้องเอ้ย ลงมองเดียวๆเอง ลงอีละตัวหนึ่ง
คุณโพด
คู่มันดิ
คุณโพด
ยับไปพุ่นเอง
นี่มาต่ำมันนี่ นี่
นานได้จอย โอ้เนี่ยว่าขันตาทอง
โอ้ยจิก
เขียดอีจิก <laughs> ปล่อยโอ้ยเขียดเขียว
โต้นป้านเขียด
เขียดเขียวปล่อยไปเออ ท่านเขียดเขียวติ เสียวอย่างงู เออ เออ ให้มาอีกแม่จักโต บ่ท่านบ่เท้า ปุ๊บปุ๊บปุ้ย พี่น้อง
ไปบ่ได้บ่
ไปมองไหนบ่ท่านซ้ำ อือ อือ ไปทางไหนเนาะบัดนี้ ท่านบ่บ่ได้เด้อนี่โตบักใหญ่มาเลยพี่น้องเอ้ย ปล่อยงมไปเท้าโอ้ ตัวที่สองแนมท่านมาวังหนึ่ง
ว่ามันลุบลบขึ้น
แล้วได้แล้วนี่บัดนี้เป็นของเฮาจังไดก็เป็นของเฮาคือเก่าป๊าดพี่น้อง อุ้ยนี่นี่เขาเอาเลยเจ้าน้องเจ้าเจ้าพี่เจ้า <laughs> นี่บัดนี้เป็นของเฮาปื๊ดให้เสาไปเบิ่งไปเบิ่งมองมองมองไงมันออกเออ ปลาตะเก้าถิ่ม
หายอยู่
ปื๊ด มานอนดูดน้ำอยู่นะเท่าถึงตะเก้า นี่ปื๊ดเบิ่ง สองโตแล้ว ต้องบ่ต้องตะเก้าไม่เท่า
อืม
เฮือยานโอ้ยนี่ พี่น้องนาน มานมาน พี่น้องเฮ้ย มานมานไปหาเบิ่งเถา เห็นแล้วพูน พระอยู่พูนเอง ตายอยู่เนาะเถาเนาะ เออ ปื๊ดกันสิพอก็บ่ยากตึมตึม
ตามันก็บ่ใครชัดปานใด
แม่ กันตะเก้าบ่ถือก็บ่เห็น อืมอืมไม่ยังเถา
ว่าจะกูกูนี่ว่าจะถาม
<laughs> อายุตะทองว่ะ มันบกค่อยมาใหม่อีกเนาะเถาเนาะ หาอีกก้อนหมองเวิงนี่ก่อน เออ ได้พ่อได้ปนได้แกงก็เอา นั่นพุ่นก่อนเถานั่นนี่นี่นั่นนั่นโอ้ยทันบ่เนาะ พุ่นเลยเถายับไปพุ่นอีกมือน่ะเพราะมันลงพุ่นเลย ท่านบ่ นั่นบ่ท่านอีหลีเขียด เออ พุ่นยับไปทางพุ่นพุ่นทักปะตีน โอ้ยมีตัวใหญ่ๆงามๆเลย ว่าทันซ้ำโอ้ยขันใดล่ะสามสี่ตัวมันนวลเถา กดไป ปล่อยไปเอาแนว โอ้ย มาพอไข่ไข่เน่าจะท้องว่ะ พี่หลาบเพิ่นลงมาหากิน จะหางานไหม จะคอยมาหามือใหม่แถวๆงานน้ำมันยังไหลอยู่ ท่านบ่เนาะเครียดนะเท่า โอ้ยน้ำไหลพี่น้องเอ้ย ท่านบ่ บ่เห็นอีกซ้ำ ถ้าท้องว่าท่านอยู่ไหมึงเท่าตัวใหญ่บ่ นั่น พี่น้อง น้ำมันยังไหลอยู่พี่น้องเอ้ย ปานนั้นมันก็อยู่ในน้ำเซย นี่ น้ำมันยังไหลเพิ่นยังคุยคุยอยู่ บอกว่า ให้มันโบกก่อนค่อยมาหามึงไหมเท้า น้ำมันยังไหลอยู่เนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่ง ไปกูตาทอง นี่ ปื๊ด ได้สอง
ได้ซ้ำนี่ก็เสียวได้แล้วพี่น้อง
เอาเอาออกขึ้นเบิ่งมั้ง ปื๊ดมีแต่ตัวใหญ่ๆบอกหยักสองตัวเนาะจ้ะเนาะก็เขียดอยู่หมู่คันใดนะ
บักยักษ์เลย อุ้ยเป็นโมบ่ได้ตักบ่แม่นน้อยๆโตพี่น้อง
เฮ้ยเอาเอาเท่านี้ เออ เอาบัดนี้ยายก็สิจบคลิปเนาะจ้ะเนาะ จบคลิปมาหากบ มาหากบไงมาหากบแต่เพื่องไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
ขอให้แฟนครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้า
ตะเก้ามัน
สวัสดีจ้า <laughs> งัวไปลามเอาออกสวยๆแน่ เพิ่นว่าคันเอาออกสวยๆเลยจังมันสิ บ่ถึงน้ำหมอกเพิ่นว่าคันมันถึงน้ำหมอกแล้วมันเป็นโรคเพิ่นว่า ต้องเอาออกสวยๆ สองโตมีแต่โตใหญ่ๆงามๆพี่สาวถามว่าหมานบ่จักโต เฮ้อบูหลายงาน มันน้ำมันยังหลายอยู่ เออ ให้กินอยู่ นั่นเห็นบ่พุ่น ปนจะพักขะแยงจะต้มปนพุ่นละนั่น ตัวใหญ่งามเนาะ ไป ไปเฮือนจบคลิปแล้วแหละ <laughs>